โอเคสวัสดีวันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการรับของฟรีนั่นเอง คือ ก่อนที่เราจะไปรับของฟรีนั่นเองนะเราต้องมาสังเกตข้อนี้ก่อน คือมันจะได้ของฟรีจริงไหม งั้นถ้าอยากได้ของฟรีตอนนี้แล้วเราก็ไปเริ่มดูกันเลย และ คือให้เรากดเข้ามาที่ เอ้ยเรากดมาตรงนี้แล้วใช่ไหมให้เรากดเข้ามาที่คำว่า shop แล้วก็พิมพ์ไปคำว่าฟรีแล้วเราก็จะเจอกับเจ้ากิ้งก่านั่นเองนะใช่กิ้งก่าหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เรากดรับไปเลยแล้วไปดูในกระเป๋าเรา นั่นเอง เอ้ยแล้วให้เราไปดูในกระเป๋าเราว่าเราได้ของฟรีมาหรือยัง นี่ผมก็ได้มาที่กระเป๋าของตัวเองแล้วนะและเราก็จะได้ของฟรีมาแล้วเป็นกิ้งก่านั่นเอง เนี่ยนี่เราก็ได้ของฟรีมาจริง ๆ ด้วย มันไม่ได้นี่เลย งั้นผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย แค่นี้แหละ